นิหน่ายอมพูดแล้วหลังเพจดังทิ้งคำใบ้ถูกจับตาสัมพันธ์ แบงค์ พชร โดนโยงไปเต็มๆสำหรับคู่ของนิหน่าแบงค์ พชร หลังโดนจับตาความสัมพันธ์ เนื่องจากเพจดังทิ้งระเบิดลูกใหญ่ หย่อนคำใบ้คู่รักนักร้องพิธีกรเลิกถึงขั้นหย่าแล้ว ซึ่งหลังจากชาวเน็ตจึงพุ่งเป้าเดาว่าเป็นทั้งคู่ โดยในวันสำคัญต่างๆ อินสตาแกรมของทั้งสองคนก็ไร้เงารูปคู่กัน ก่อนที่ในเวลาต่อมาทางด้านไอจี นิหน่าได้โพสต์ร่วมเฟรมกับลูกๆ ชาวเน็ตก็เริ่มเข้ามาถามถึงสามีว่าไม่เห็นนานแล้ว และอีกหนึ่งคอมเมนต์ก็เข้ามาบอกว่า หรือภาพที่ถ่ายหนุ่มบงสามีเป็นตากล้องคนถ่ายให้ซึ่ง นิหน่าก็ตอบชาวเน็ตสั้นๆแต่ชัดเจนว่า เซลฟี่กะ และล่าสุด นิหน่านั้นก็ได้ยอมพูดแล้วหลังชาวเน็ตโยงปมเพจดังทิ้งคำใบ้อักษรย่อ ถูกจับตาสัมพันธ์ แบงค์ พชร โดยเธอนั้นได้เปิดใจกับสื่อดัง โดยกล่าวว่าได้ยินข่าวเหมือนกันแต่ไม่พร้อมที่จะพูดหรือแสดงความเห็นในเวลานี้ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่จะพูด